หลังจากหาข้อมูลอยู่นาน ตอนนี้ก็ได้เวลาปฏิบัติแล้ว ขั้นแรกเราก็ทำการปอกมะพร้าวก่อนเลย แล้วก็เจียแต่งลูกมะพร้าวให้ขาวนวลสวยงาม แต่รู้สึกเหมือนลูกมะพร้าวจะใหญ่ไปนิดนึง อาจจะทำให้ข้าวเหนียวสุกได้ยากขึ้น แต่ไม่ใช่ปัญหา ทำไปก่อนแก้ตรงไหนเดี๋ยวรู้ ก็เริ่มจากเอาน้ำตาลทรายแดงมาใส่ถ้วงชั่งตวง
เฮ้ย ใส่ถ้วยชั่งตวงตามอัตราส่วนของสูตรเลยนะครับ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวใส่ลงไป
ครับ โจทย์อีกอย่างหนึ่งของเราก็คือเราจะเจาะมะพร้าวยังไงให้ได้รูปกลมสวยงาม แต่เอาไว้ก่อน ตอนนี้เราไปเอาเรื่องรสชาติให้ผ่านก่อนดีกว่า บางสูตรก็นึ่งข้าวเหนียวก่อน บางสูตรก็ไม่นึ่ง งั้นรอบนี้เราขอลองนึ่งก่อนละกัน เราจะใส่ซึ้งนึ่งเป็นเวลา สามสิบ นาที จากนั้นก็มาเตรียมในส่วนของน้ำกะทิ จะใช้เป็นน้ำกะทิคั้นสดราดลงไปในน้ำตาลได้เลย คนกะทิให้เข้ากัน แล้วก็นำน้ำกะทิราดลงไปบนข้าวเหนียว กลิ่นนี่หอมหอมเข้าให้เข้ากันใส่เนื้อมะพร้าวลงไปด้วย ตักข้าวเหนียวใส่ลูกมะพร้าวใส่ไม่ต้องเยอะมาก เพราะข้าวเหนียวมันยังฟูได้อีก
แต่ที่ผมใส่ไปอ่ะเยอะเกิน
ขนาดยังไม่สุกยังเกือบจะล้น แล้วก็ราดน้ำกะทิลงไป จากนั้นก็เอามาห่อฟอยล์แล้วก็ไปตั้งไฟเตรียมเผา
ช่วงนี้เราก็ใช้เตาแบบนี้ไปก่อน
อนาคตถ้าขายจริงอาจจะต้องทำเตาเผาแล้วเดี๋ยวค่อยมาออกแบบกัน จะทดลองด้วยเตาไฟกับหม้อไฟฟ้าอย่างละลูก คิดว่าสุกแล้วเราก็เปิดออกมาดู สิ่งที่ได้ช่างน่าพิศวง หน้าตามันยังไม่ค่อยเหมือนกับสิ่งที่คิดและสิ่งที่ต้องการสักเท่าไหร่ ลองให้หน่วยกล้าตายชิมรสชาติดู ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าอร่อยแปลกๆ
ลดข้าวเหนียวลงหน่อย
เพิ่มความหวานให้มากขึ้น
เติม
น้ำกะทิให้ฉ่ำให้เข้มข้นขึ้น นี่มันเพิ่งครั้งแรกเอง อย่าเพิ่งด่วนสรุป โอกาสมีไว้ให้คนไม่ยอมแพ้เสมอ